พระพุทธเจ้าก็ทรงชมว่าถูกแล้ว ที่ท่านพระสารีบุตรได้กราบทูลตอบอย่างนี้ถูกแล้วที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ เพราะฉะนั้นเมื่อเรียนรู้สิ่งใดแล้วต้องนำมาฝึกทดลองปฏิบัติทันที นี่จึงเรียกว่าดำเนินตามท่านอาจารย์ ดำเนินตามรอยเท้าของท่านผู้เป็นบัณฑิตทั้งหลาย หรือท่านผู้เป็นนักปราชญ์ทั้งหลาย พระอรหันตสาวกในสมัยพุทธกาลก็ได้ทรงกระทำอย่างนี้นะคะ ทำไมล่ะจึงแนะนำว่าควรจะต้องนำมาฝึกทดลองปฏิบัติก็เพื่อเป็นประจักษ์พยานแก่ตนเองไม่ต้องเอาคนอื่นมาเป็นพยาน เอาคนอื่นมาเป็นพยานบางทีมันก็ไม่แน่นะคะ มันอาจจะจริงก็ได้มันอาจจะเท็จก็ได้แต่ถ้าได้ฝึกทดลองด้วยตัวเองก็จะรู้ประจักษ์ด้วยตัวเอง และก็สามารถที่จะพูดอธิบายชี้แจงให้แก่ผู้อื่นฟังได้เข้าใจได้อย่างถ่องแท้ นอกจากนั้น เมื่อในขณะที่ฝึกอบรมตนเองไปเนี่ย สิ่งที่อยากจะขอฝากไว้ก็คือว่า ผู้ประพฤติพรหมจรรย์นั้นจะต้องรู้จักรักษาเกียรติศักดิ์ ของการเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ต้องรักษาเกียรติศักดิ์นะคะ อย่าไปรู้สึกว่าโอ๊ยประพฤติพรหมจรรย์นี่ไม่เป็นไรหรอก เราจะทำอะไรพลาดพลาดไปบ้าง หรือสนุกสนุกไปบ้างเพลินเพลินไปบ้างก็ได้ ขอตอบว่าไม่ได้ ถ้าหากว่าไปทำอะไรสนุกสนุกบ้างเพลินเพลินไปบ้างตามอารมณ์หรือตามใจของตัว นั่นคือประมาทแล้ว แล้วก็เริ่มเปิดหนทาง แห่งความเป็นผู้ละหลวมให้เกิดขึ้น เป็นผู้ละหลวมแล้วก็เป็นผู้ย่อหย่อนและก็จะทำอะไรที่ไม่จริงจัง ไม่ช้าไม่นานก็ออกไปนอกหนทางของความเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์อย่างไม่รู้ตัว เรียกว่าพาตัวเองไปตกเหวโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นต้องรักษาเกียรติศักดิ์ของการเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ รักษาเกียรติศักดิ์อย่างไรก็คือไม่กระทำการอันใดที่จะเป็นที่ติฉินนินทา หรือเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของบุคคลผู้อื่นได้ ถ้าหากว่าผู้ประพฤติพรหมจรรย์ผู้ใด ได้กระทำหรือประพฤติปฏิบัติอันใดที่เป็นที่ติฉินนินทาหรือให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เอาไปถกเถียงกันได้นั่นแหละเรียกว่าเปิดช่องโหว่ละ เปิดช่องโหว่ให้ผู้อื่นมองชีวิตของผู้ ประพฤติพรหมจรรย์เหมือนอย่างกับว่าไม่ใช่สิ่งที่ ยากลำบาก ไม่ใช่สิ่งที่ประพฤติได้อย่างลำเค็ญ อย่างต้องอดทน อย่างต้องใช้ความภาคเพียรอย่างสูงสุด จะทำให้เขาเกิดความรู้สึกอย่างนั้น และตัวเองนั่นแหละ ในไม่ช้าก็จะมีความรู้สึกว่า เกิดความรังเกียจ เพราะไม่สามารถจะเคารพตัวเองได้ ยกมือไหว้ตัวเองได้ นับถือตัวเองได้ ในฐานะที่เราอุตส่าห์เป็นผู้สละทุกอย่าง เป็นผู้ที่มีชีวิตเดียว เป็นผู้ที่ไม่มีจริงๆ ไม่มีอะไรเป็นสมบัติเลย อยู่เหนือความเป็นสมมุติทุกอย่างทุกประการ ตอนที่ออกมาจากบ้านก็เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดขนาดนั้น แต่เสร็จแล้วความภาคเพียรมันเกิดย่อหย่อน ออกไป มันก็เลยไม่สามารถจะทำได้ เพราะฉะนั้นต้องหมั่นทำปลุกเร้าใจตนเองให้กำลังใจตัวเองที่จะเดินต่อไปอย่างเข้มงวดกวดขัน ให้จงได้